ในตอนนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับหนี้ที่สำคัญที่สุดในความเห็นของผมนะครับนั่นคือเรื่องของหนี้บ้าน นะครับทำไมผมถึงมองว่าสำคัญที่สุดแล้วเราควรจะรู้ก็เพราะว่า บ้านเนี่ยเป็นฝันของหลายๆคนนะครับเราก็อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็บ้านไม่ใช่อะไรที่ราคาถูกนะครับ จะหนึ่งล้านสองล้านสามล้านขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าใครจะซื้อด้วยเงินสดได้ทั้งนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องกู้ นะครับดังนั้นลองมาดูกันครับว่าเราควรจะรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับหนี้บ้านนะครับ อย่างแรกเนี่ยผมสรุปสาระสำคัญของหนี้บ้านมาให้ตามนี้นะครับหลักๆก็จะมีเรื่องของวงเงินกู้ว่าจะกู้ได้เท่าไหร่ นะครับซึ่งหนี้บ้านเนี่ยเป็นหนี้ที่ มีการเอาสินทรัพย์เข้าไปค้ำประกันนะครับเราเรียกว่าเอาบ้านไปจำนองนะครับก็คือว่า แบงก์เนี่ยยอมปล่อยกู้ให้เราในระยะเวลาที่ยาวแล้วก็ดอกเบี้ยที่ต่ำเนี่ยก็เพราะว่าเขาอุ่นใจได้ระดับหนึ่งคือ คือมีบ้านมีที่ดินไปจำนองเอาไว้ ถ้าวันไหนเราผิดนัดชำระหนี้หรือผ่อนต่อไม่ไหวเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมายึดบ้านเอาไปขายเพื่อเอาเงินคืนได้นะครับดังนั้นจะกู้ได้มากกู้ได้น้อยเนี่ยอยู่ที่ว่า มูลค่าบ้านของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เราอาจจะกู้ได้สูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านนะครับเช่นบ้านสามล้านเนี่ยกู้ได้สามล้านเลยก็เป็นไปได้นะครับ ในเคสที่จะกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นเคสที่โครงการ ผู้สร้างบ้านเนี่ย เป็น partner หรือเป็น มี มี เงื่อนไขพิเศษที่ทำไว้กับธนาคารที่จะปล่อยกู้นะครับ ก็อาจจะกู้ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางแห่งกู้ได้เกินด้วยซ้ำนะครับ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบ อย่างเงี้ยเช่นบ้านสามล้านกู้ได้สามล้านสามแสนอย่างเงี้ย สามแสน คนก็นิยมเอาไปแต่งบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์กัน นะครับซึ่ง ก็เป็นประโยชน์ตรงที่ว่าดอกเบี้ยบ้านนี้ค่อนข้างต่ำนะครับถ้าเทียบกับว่าต้องไปกู้วิธีอื่นเนี่ยก็อาจจะถือว่าคุ้มค่านะครับ บางทีก็ได้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับอาจจะได้ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ ดอกเบี้ย โดยทั่วไปก็มักจะต่ำนะครับต่ำกว่าเงินกู้แบบอื่นๆแน่ๆนะครับ แล้วก็มักมีเงื่อนไขพิเศษในปีแรกๆหลักๆก็คือสามปีแรกนะครับอาจจะต่ำเป็นพิเศษนะครับคำนวณดอกเบี้ยก็คำนวณแบบลดต้นลดดอกคือเป็นวิธีคำนวณที่ผมมองว่ายุติธรรมที่สุดนะครับก็คือว่า หนี้เยอะก็คิดดอกเยอะนะครับถ้าผ่อน ผ่อนเยอะก็คือเราจ่ายหนี้เกินกว่าดอกที่มีเนี่ยส่วนที่เกินมันก็จะไปลดหนี้ทั้งหมดนะครับก็ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายละเอียดต่อไปนะครับระยะเวลาที่กู้ได้ก็ค่อนข้างยาวนะครับที่เห็นยาวๆก็คือสามสิบปีนะครับก็คือผ่อนสามสิบปีเนี่ย ทยอยผ่อนไปนะครับเริ่มกู้อายุสามสิบผ่อนเสร็จก็เกษียณพอดีหกสิบนะครับแต่จริงๆแบงก์เองก็ห่วงอยู่อย่างหนึ่งว่าเกิดตอนที่กู้เนี่ยคนที่มากู้อายุมากแล้วเช่นอายุห้าสิบแล้วเนี่ย จะผ่อนสามสิบปีก็คือเขาต้องผ่อนถึงแปดสิบเนี่ยหนึ่งคือไม่รู้จะอยู่ถึงไหมนะครับสองก็คือรายได้ก็คงหมดแล้วเพราะว่าเกษียณอายุแล้วนะครับดังนั้นเขาก็จะมีเงื่อนไขกำกับอะครับว่าแต่ต้องเช็คอายุด้วยนะว่ารวมกับอายุผู้กู้เนี่ยต้องไม่เกินสัก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับยกตัวอย่างว่าตอนนี้สมมุติว่าผมอายุห้าสิบแล้วเนี่ยจะไปกู้บอกว่าจะขอกู้สามสิบปีเนี่ยเขาก็คงเอามาเช็คตรงนี้ครับถ้าผมใช้เลขเจ็ดสิบเป็นเกณฑ์ก็คือ เพดานคือเจ็ดสิบตอนนี้ผมห้าสิบแล้วเนี่ยช่องว่างตรงนี้มันก็เหลืออีกยี่สิบปีนั่นคือยาวที่สุดที่ผมจะกู้ได้นะครับผ่านไหมไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นที่เราควรจะรู้ถ้าเราจะเลือกที่จะกู้บ้านนะครับอันนี้ผมจะลองไปพาไปดูครับว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยไอ้สเปคพวกนี้เขาเขียนกันยังไงนะครับเวลาเราเปรียบเทียบเราจะได้เปรียบเปรียบเทียบเป็นนะครับ ผมขอยกตัวอย่างของแบงก์ออมสินแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาส่วนตัวผมกู้ที่นี่นะครับ แล้วก็ในช่วงที่ผม ทำวิดีโออยู่เนี้ยดอกเบี้ยออมสินก็ใช้ได้นะครับอยู่ในอัตราที่ถูกพอสมควรทีเดียวนะครับ ผมเข้าไปที่เว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับเข้าไปที่ลูกค้าบุคคลก็สินเชื่อบุคคล ก็เป็นสินเชื่อเคหะนะครับ ลองดูครับว่าเขามีรายละเอียดเหมือนกับที่เราเรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่ไหมนะครับอ ลองดูครับระยะเวลาการกู้เห็นไหมครับไม่เกินสามสิบปีในที่นี้ของออมสินเนี่ยรวมกับอายุผู้กู้แล้วไม่เกินหกสิบห้า นั่นคือถ้าตอนนี้ผมอายุห้าสิบเนี่ยผมกู้เต็มที่ก็กู้ได้สิบห้าปีเท่านั้นเองนะครับ ดูวงเงินกู้ตรงนี้ครับกู้ได้เท่าไหร่เก้าสิบห้า เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าอสังหาริมทรัพย์หรือบ้านที่เราจะซื้อเนี่ยมันแมทช์ข้อไหนนะครับ ดูทางเลือกอัตราดอกเบี้ยครับที่ผมบอกว่าสามปีแรกมักจะดีเนี่ยนะครับดูนะครับ ผมเอาแบบที่สองแล้วกันนะครับ แบบที่สองคือเขามีให้เลือกสามแบบนะครับ สามปีแรกปีที่หนึ่งถึงสามเนี่ยอัตราดอกเบี้ยคงที่เลย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าถูกทีเดียวนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยปรับขึ้นนะครับแต่โดยทั่วไปเรามักจะโฟกัสสามปีแรกครับเพราะว่าปกติแล้วพอพ้นสามปีเนี่ยเราก็จะได้สิทธิ์ในการที่จะ refinance ก็คือปิดยอดหนี้ก้อนนี้นะครับ ก็คือไปกู้จากสถาบันการเงินอื่นเนี่ยเอามาโปะหนี้ก้อนนี้นะครับกรณีที่สถาบันการเงินอื่นให้เรทดอกเบี้ยที่ดีกว่าซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไป นะครับ ก็สามารถลองศึกษาดูได้ครับว่าใช้อะไรบ้างเวลาเราเปรียบเทียบเนี่ยเราก็พยายามเปรียบเทียบหลายๆแบงก์หน่อยดูว่า อันไหนที่เราคิดว่าโอเคนะครับเราก็ยื่นกู้หลายแห่งเปรียบเทียบกันได้ นะครับก็ ผมจะขอลงรายละเอียดในเรื่องของระยะเวลาตรงนี้นิดนึงครับว่า ถ้าเลือกได้เนี่ยกู้สั้นกู้ยาวจะกู้ยังไงดีนะครับซึ่ง ปกติแล้วเนี่ย ปกติคนที่เงินเดือนไม่เยอะก็คงเลือกกู้ยาวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางท่านเนี่ยก็มองว่าโหกู้ยาวนะ มันเหมือนติดคุกนานเกินไปอะครับเช่นกู้สามสิบปีบางคนบอกโอ้โหจนเกษียณเนี่ยหนี้เพิ่งหมดมันเหมือน ถ้าหนี้ไม่หมดก็ยังยิ้มไม่ได้สักทีนะครับบางคนก็จะบอกว่าเร่งผ่อนให้เร็วที่สุดนะกู้สิบปีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับถามว่ามันก็ ถ้าถ้าเป็นผมผมคิดยังไงนะครับ ผมคิดอย่างนี้ครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าเรากู้ล้านหนึ่งนะครับกู้แบงก์ล้านหนึ่งแล้วคิดค่างวด based on ดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับผ่อนสิบปีคือกู้สิบปีก็ต้องผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผ่อนยี่สิบปีก็ต้องผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสองร้อย ผ่อนสามสิบปีก็ต้องผ่อนเดือนละ หกพัน นะครับแน่นอนว่าท่านใดอยากจะผ่อนหมดเร็วก็ต้องจ่ายหนักนะครับจ่ายหนักข้อดีก็คือมันประหยัดดอกเบี้ยใช่ไหมครับ ไม่ต้องผ่อนยาวๆจ่ายดอกเบี้ยให้แบงก์อย่างเงี้ยนะครับ สามสิบปีถามว่าดียังไงดีตรงที่ค่างวดมันต่ำใช่ไหมครับดังนั้น เราจะเอายังไงดีในความเห็นผมผมผมอยากแนะนำว่าผมเลือกผ่อนยาวไว้ก่อนนะครับทำไมผ่อนยาวไว้ก่อนไม่กลัวเสียเปรียบแบงก์เหรอต้องจ่ายดอกเบี้ยให้แบงก์เยอะแยะนะครับ ผมก็กลัวนะครับไม่อยากเสียเปรียบเหมือนกันแต่ มันไม่ได้หมายความว่าเราเลือกผ่อนยาวเราจำเป็นต้องผ่อนที่อัตรานี้นะครับ เวลาเราเราเลือกเงื่อนไขการกู้เนี่ยตัวเลขเนี้ยครับ หกพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยมันจะถูกบันทึกลงไปในสัญญาเงินกู้นะครับเป็นยอดการชำระคืนขั้นต่ำที่เราต้องจ่ายในทุกๆเดือน นะครับดังนั้น ที่ผมแนะนำว่าให้ใช้สามสิบปีก็เพราะว่า ยอดที่จะถูกบันทึกลงไปในสัญญาเนี่ยมันก็จะเป็นยอด หกพัน บาทตรงนี้นะครับ นั่นคือในเดือนไหนที่ผมมีกำลังที่จะจ่ายเกิน หกพัน ผมจะจ่าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็ได้นะครับ ถ้าผมจ่าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ทุกเดือนเนี่ยสิบปีนี่ผมก็จบก็หมดเหมือนกันนะครับไม่ต้องผ่อนจนครบสามสิบปีก็ได้นะครับ แต่ข้อดีของการเลือกสามสิบปีไว้ก่อนก็คือเดือนไหนผมช็อตคือมีปัญหานะครับมีภาระที่ต้องไปจ่ายอย่างอื่นเนี่ย ผมก็ยังจ่ายขั้นต่ำแค่ หกพัน โดยที่ไม่ผิดเงื่อนไขในสัญญาได้นะครับกลับกันคนที่เลือกกู้สิบปีไว้เนี่ยแน่นอนหนี้ก็จะหมดในสิบปีนะครับแต่ว่า ในเดือนไหนที่มีปัญหาการเงินเนี่ยยังไงแบงก์ก็ต้องให้เราจ่ายขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อยู่ดีนะครับดังนั้นช่องว่าง ห้าพัน บาทที่ต่างกันตรงนี้ผมว่ามันเป็นความยืดหยุ่นที่เราก็จัดการได้นะครับดังนั้นโดยสรุปก็คือถ้าใครใครเชื่อคำแนะนำผมก็คือเออเราเลือกผ่อนยาวไว้ก่อนนะแต่ เราไม่ได้จะผ่อนที่เรทนี้หรอกนะครับเราก็ผ่อนที่อัตราที่สูงกว่านี้ได้นะครับอันนั้นก็เป็นเป็นแนวการเลือกหนึ่งนะครับ เรื่องของค่างวดเนี่ยก็จะลองพาไปคำนวณดูนะครับว่า ถ้าเราจะกู้บ้าน หนึ่งล้านสองล้านสามล้านเนี่ยมันมันคำนวณยังไงนะครับเพื่อที่จะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักเครื่องมือด้วยนะครับผมจะแนะนำเว็บไซต์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ให้ใช้นะครับก็มีเครื่องมือที่ใช้ได้ดีทีเดียว นะครับเว็บไซต์คือ จี เอช แบงค์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับก็เข้าไปที่บริการของธนาคารนะครับ ก็ จะพบว่า อลองดูนะครับเนี่ยครับเข้าไปที่เมนูคำนวณสินเชื่อตรงนี้นะครับ หาเงินค่างวดนะครับ เนี่ยครับอยากรู้ว่าถ้าจะผ่อนเท่าไหร่ตัวอย่างเช่นจะซื้อบ้านสองล้านนะครับก็ใส่สองล้านเข้าไป กู้เท่าไหร่นะครับสามสิบปีอัตราดอกเบี้ยในที่นี้สมมุติว่าใส่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำนวณออกมาอันนี้ก็จะได้ค่างวด หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับ ถ้าลองผ่อนยี่สิบปีก็คำนวณใหม่จะได้ค่างวดสูงขึ้นนะครับผ่อนสิบปี ค่างวดก็จะสูงขึ้นอีกนะครับ หลักๆแล้วเนี่ย ในการที่จะคิดว่าต้องผ่อนเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีวิธีจำง่ายๆอยู่ครับว่าล้านละเท่าไหร่นะครับผมลองดูนะครับ ปกติถ้าผ่อนล้านหนึ่งนะครับสามสิบปีเนี่ยดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ มันจะตกประมาณล้านละ หกพันเจ็ดร้อย นะครับดังนั้นวิธีจำไม่ง่ายหรือเขาเรียกว่าเป็น rule of thumb คือกฎในการจำแบบง่ายๆเนี่ยก็จะจำกันว่าล้านละ เจ็ดพัน นะครับอันนี้บางคนก็จำว่าล้านละ หกพัน อันนี้แต่ว่าส่วนตัวผมใช้ล้านละ เจ็ดพัน นะครับ ในที่นี้เนี่ยเราก็จะเอามาประเมินได้ครับว่าเงินเดือนขนาดเราเนี่ยมันจะซื้อบ้านได้ขนาดไหนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยแบงก์ก็มักจะใช้เกณฑ์ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเป็นเกณฑ์ที่แบงก์สะดวกใจที่จะปล่อยกู้นะครับอันนี้คือกรณีทั่วไปนะครับ ดังนั้นค่างวดที่เราควรจะจ่ายต่อเดือนเนี่ยเต็มที่ก็คือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะครับถ้าเราเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเราเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปก็จะได้พบว่าค่างวดเนี่ยควรจะไม่เกิน หกพัน นะครับ หกพัน เนี่ยเราบอกว่าล้านละ เจ็ดพัน ใช่ไหมครับถ้าจะกู้บ้านแสดงว่าเราจะซื้อบ้านหลังได้หลังละไม่ถึงล้านนะครับก็จะกู้ได้เต็มที่เอา หกพัน ตั้งหาร เจ็ดพัน เนี่ยก็จะได้มาประมาณ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ หมายความว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ซื้อได้ประมาณนี้แหละ แปดแสนห้าหมื่น นะครับเอ่อถ้าท่านใดเงินเดือนสมมุตินะครับเงินเดือน ห้าหมื่น ห้าหมื่น คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปก็จะได้ค่างวดเต็มที่ประมาณแถวๆ สองหมื่น นะครับค่างวด สองหมื่น เนี่ยซื้อบ้านได้ราคาสักเท่าไหร่ก็เอาหาร เจ็ดพัน นะครับ สองหมื่น หาร เจ็ดพัน มันก็จะได้ออกมา สองจุดแปดห้า ล้าน นะครับก็ลองดูว่าใครเงินเดือนแสนหนึ่งก็ดูได้ว่าจะซื้อบ้านราคาแพงสุดได้ประมาณไหนนะครับในเคสที่เราเงินเดือนน้อยนะครับแต่ว่าเช่นเงินเดือน สองหมื่น เนี่ยซึ่งซื้อได้บ้านได้ประมาณสักล้านหนึ่งแสนเนี่ยแต่เราอยากจะซื้อคอนโดสองล้านเนี่ย เราก็อาจจะต้องหาสามีหาภรรยาหรือหาคนมากู้ร่วมนะครับก็เพื่อเพิ่มเงินเดือนรวมของสองคนให้สูงขึ้นนะครับมันก็จะกู้ได้มากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องสนใจก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับก็อันนี้ต้องทราบไว้ว่าเวลาที่จะกู้เนี่ยมันก็อาจจะต้องจ่ายสิ่งเหล่านี้นะครับเช่นบางแบงก์เนี่ยเวลาเขาจะมาประเมินว่าให้เรากู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าเนี่ยเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาประเมินนะครับมาประเมินตัวบ้านเนี่ยว่าบ้านนี้เขาตีให้กี่บาทกี่ล้านนะครับบางทีค่าใช้จ่ายในการประเมินตรงนี้ก็ต้องเสียนะครับบางแห่งก็ไม่ให้เสียก็มีนะครับ เอ่อ เวลาที่จะไปกู้นะครับ กู้เช่นกู้ล้านหนึ่งกู้สองล้านกู้สามล้านเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการไปจดทำนองจดจำนองกับกรมที่ดินด้วยนะครับก็เสียอยู่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีค่าอากรสแตมเวลาไปทำสัญญาเงินกู้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยพวกนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่โดยทั่วไปต้องจ่ายนะครับ มันจะมีค่าใช้จ่าย เทรนด์ใหม่ๆนะครับที่เกิดขึ้นก็คือพวกประกันภัยต่างๆที่แบงก์อาจจะมีเงื่อนไขให้เราทำนะครับหรือถ้าทำแล้วอาจจะให้ดอกเบี้ยเงินกู้เราในอัตราที่พิเศษขึ้นนะครับก็คือต้องซื้อประกันช่วยซื้อประกันเขานะครับ ซึ่ง บางเคสเนี่ยผมก็เชื่อว่าเป็นประโยชน์นะครับตัวอย่างเช่นประกันอัคคีภัย นะครับถ้าไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยบางทีถ้าเราไม่ได้ทำประกันตัวนี้ไว้นะครับหนี้ไม่หมดนะครับบ้านไหม้ไปแล้วแต่ว่าเรายังต้องใช้หนี้ธนาคารอยู่ถ้าทำประกันอัคคีภัยไว้ข้อดีก็คือก็ได้เงินคืนมาเงินนั้นเรา ปกติชื่อผู้รับผลประโยชน์เนี่ยจะเป็นชื่อแบงค์นะครับ เราก็อย่างน้อยก็หนี้มันก็ลดลงหรืออาจจะหมดหนี้กันไปนะครับก็ถือว่าโอเคบ้านเสียหายไปแล้วหนี้เราก็หมดภาระไปด้วยนะครับอีกแบบนึงก็จะเป็น แบบประกันที่เราเรียกว่า เอ็ม อาร์ ที เอ นะครับ เอ็ม อาร์ ที เอ คือประกันชีวิตของตัวที่ตัวผู้กู้ครับตัวอย่างเช่นผมไปกู้ไว้เนี่ย ผมไปกู้ไว้แล้ว ปรากฏว่า ผมเสียชีวิตขึ้นมานะครับค่างวดใครจะจ่ายต่อนะครับ เอ็ม อาร์ ที เอ เนี่ยมันก็จะเป็นประกันที่ ช่วยมา cover ตรงนี้ให้นะครับกรณีที่ผู้กู้เสียชีวิตเนี่ยหนี้ก็จะได้ถูกปลดไปด้วยนะครับ และหนี้บ้านเนี่ยน่าจะเป็นหนี้ที่ น่าจะเป็นหนี้ชนิดเดียวนะครับที่ รัฐบาลส่งเสริมก็คือว่า ดอกเบี้ยเงินกู้บ้านเนี่ยนะครับเราจ่ายเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าเราเป็นผู้เสียภาษีนะครับเราจะสามารถนำดอกเบี้ยเฉพาะส่วนดอกเบี้ยนะครับไม่ใช่ค่างวดทั้งหมดบางท่านบอกว่าจ่ายค่างวดเดือนละ สองหมื่น เนี่ย ปีหนึ่ง สองหมื่น คูณสิบสอง ได้แสนสองเนี่ยถามว่านั่นคือทั้งแสนสองนี่ลดหย่อนภาษีได้ทั้งก้อนไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับให้ใช้เฉพาะดอกเบี้ย ซึ่งเราสามารถรู้ได้ว่าเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยเท่าไหร่ก็คือไปขอเอกสารหรือขอตัวเลขจากธนาคารนะครับที่เป็นเจ้าหนี้เรานะครับ รัฐส่งเสริมด้วยการที่ให้เอาดอกเบี้ยเงินกู้บ้านเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับหมายความว่า แค่ทั้งปีเนี่ยผมจ่ายดอกเบี้ยบ้านไปแสนหนึ่งนะครับซึ่งกรณีที่เรากู้บ้านราคา สองถึงสาม ล้านขึ้นไปเนี่ยปีแรกๆดอกเบี้ยจะเกินแสนอยู่แล้วนะครับ แสนหนึ่งที่จ่ายไปเนี่ยลดหย่อนภาษีได้เช่นถ้าใครฐานภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะลดได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแสนหนึ่งนะครับใครฐานภาษีที่สูงกว่านั้นเช่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ จะลดได้ถึง สองหมื่น บาทถ้าถ้าตัวดอกเบี้ยเงินกู้บ้านคือแสนหนึ่งนะครับก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณแสนหนึ่งแต่ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ กู้มาได้บ้านลดภาระภาษีดอกเบี้ยบ้านก็ต่ำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ควรรู้นะครับสำหรับบ้านก็คือฟีเจอร์พิเศษพิเศษที่ผู้ผู้ผู้กู้เนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับ อย่างหนึ่งคือเรื่องของการ prepay prepay คือการจ่ายคืนล่วงหน้านะครับจ่ายคืนเกินกว่าที่แบงก์กำหนดนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่น แบงก์บอกว่าจ่ายค่างวดเดือนละ สองหมื่น เราจะจ่าย สามหมื่น ก็ได้นะครับอันนี้คือเรื่องของการ prepay หรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือการโปะหนี้นะครับหรือเราได้โบนัสมาเช่นเราบอกว่าเราจ่ายทุกเดือนนะจ่ายหนี้เดือนละ สองหมื่น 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 แต่เราได้โบนัสมาแสนหนึ่งอย่างเงี้ยเราบอกว่าไม่ได้มีโปรแกรมจะใช้อะไรอยากจะเอาแสนหนึ่งไปโปะหนี้ ถามว่าทำได้ไหมก็ได้นะครับอันนั้นคือเรื่องของ prepay นะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ refinance การ refinance เนี่ยคือการที่เราจะไปกู้เงินจากแบงก์อื่นนะครับแบงก์ใหม่หรือความจริงก็คือเป็นแบงก์เดิมก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นเงื่อนไขใหม่ นะครับก็คือกู้ที่ใหม่เอามาโปะที่เก่านะครับเปลี่ยนจากการผ่อนชำระที่แบงก์เดิมเนี่ยไปผ่อนชำระที่แบงก์ใหม่หรือหรือแบงก์เดิมนี่แหละแบงก์เดียวกันแต่ว่าด้วยเงื่อนไขใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆการ prepay คือเป็นการจ่ายคืนล่วงหน้านะครับดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ซึ่งเราจะพูดกันในตอนที่เกี่ยวกับเทคนิคการปลดหนี้ว่าจะปลดหนี้บ้านได้ยังไงให้มันเร็ว นะครับแต่ว่าก็มีสิ่งที่ควรทราบไปนิดนึงก็คือว่าจ่ายคืนเร็วเกินไปนะครับหรือว่าโปะหนี้เร็วเกินไปเนี่ยแบงก์เองในฐานะผู้ปล่อยเงินกู้เนี่ยเขาเองก็เสียหายนะครับเพราะว่าเขาคำนวณไว้แล้วว่าเราจะผ่อนหลายสิบปีเนี่ยแต่ว่าแป๊บเดียวปีสองปีเราโปะแล้วนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆเขายังไม่คุ้มเลย นะครับเขาก็จะมีการเขียนเงื่อนไขเอาไว้ว่าโดยทั่วไปก็จะประมาณอย่างเงี้ยครับกรณี refinance ก็คือชำระหนี้หรือปิดหนี้ปิดยอดหนี้เนี่ยก่อนสามปีเนี่ย ก็จะมีการคิดค่าใช้จ่ายนะครับเป็นเช่น สามเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้เลยนะครับ ของวงเงินกู้นะครับก็คือของยอดที่กู้เนี่ยก็สูงพอสมควรนะครับถ้ากู้ล้านหนึ่งก็คือต้องเสีย สามหมื่น กู้สามล้านก็คือต้องเสีย เก้าหมื่น อย่างเงี้ย นะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องชั่งใจว่าเราใช้ประโยชน์ไหมนะครับดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมี หลักว่าเดี๋ยวสามปีค่อยโปะนะครับหรือพ้นสามปีค่อยรีไฟแนนซ์อย่างเงี้ยก็เพื่อจะเลี่ยงค่าใช้จ่ายตัวนี้นะครับอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นของหนี้บ้านนะครับ